ยังเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Game and Game Show 2023 ครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีกีสุครับ
สวัสดีพี่โอเว่นสวัสดีคุณมินมินิสวัสดีคุณไอโฟสวัสดีพี่บอลและสวัสดีตัวเองนะครับผมเองนะครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมสวัสดีบ้างนะครับ
วันนี้ ครับ
สวัสดีนวพลครับ สวัสดีคุณมินิ สวัสดี บ้องฮะ สวัสดีไอโฟงแล้วก็สวัสดี
โอเค ครับ
กิติมศักดิ์มินิครับ
แล้ว
เอ้ย <laughs> พี่โอเว่นครับ
ครับสวัสดีครับอ้าววันนี้เราจะมีทั้งหมด1รายการใช่ไหมฮะ
วันนี้
ถ้าไม่นับรวมรายการ ตอนพิเศษ
ใช่ครับ ถ้าไม่นับรวมแบบว่า ถ้าไม่นับรวม ช่วงที่เป็นช่วงพิเศษของเราเนี่ย มีแค่รายการเดียว นั่นก็คือบูมศิลาวุฒิ ซึ่งบูมศิลาวุฒิผมขอหลัง
ใช่
2 ทุ่ม ส่วนตอนนี้
2 ทุ่มเป็นต้นไป
จะเป็นในเรื่องของรายการพิเศษ
ใช่ครับกับ
ซึ่งเป็นเทปพิเศษ 2ก้าวข้ามสู่สมัยใหม่
ก้าวสู่ ครับกับก้าวสู่ทีวีดิจิตอลทิปนะฮะ
ก็คือก้าวข้ามสู่สมัยใหม่นั่นก็คือ
ใช่
ผมจะให้แต่ละช่อง ที่มายืนหัวโดยืนขออนุญาตนะครับ
ครับ
อวัยวะโดอยู่ตอนนี้นะฮะ ได้พูดถึงประวัติช่องของตัวเองจะทิปหรือจะจริงก็ได้
ได้ ครับ
นะครับ
ซึ่งนะฮะ ซึ่งประวัติในแต่ละช่องมันจะเป็นอย่างไรนะฮะมีผมด้วยเดี๋ยวจะเล่าทั้งความลับและความจริง เล่าความวันนี้มาให้
จะมีเข้ามาด้วยนะครับ
ข้างนอก ซึ่งว่าช่องคนทีวีจะยาวนะฮะจะยาวกว่าช่องอื่นเล็กน้อยเพราะว่าอาจจะมีซีน นอกช่องและในช่องด้วยห้ามพลาดครับ
ส่วน ก็คือที่เราอยู่กันตรงนี้เนี่ย เป็นกลุ่มเป็นจากช่องทีวี4ช่อง และก็เป็นคนที่มีการร่วมกลุ่มเกมโชว์ดังอีก1ช่องครับ
ใช่ เคยร่วมใน อันนี้อธิบายนะเคยร่วมใน GSC ด้วยแต่จะเป็นยังไงก็อย่าพลาดแล้วกันนะฮะ
โอเค เดี๋ยวสักครู่นะมีวงล้อสุ่มครับ
ยิวล้อสุ่ม
สู่รายการเหรอครับ
สุ่มช่องที่จะเล่านี่ฮะ
แต่ท่านผู้ชมครับตอนนี้พักสักครู่กันก่อนครับ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียว ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ GAME AND GAMESHOW ในช่วงที่2ครับเมื่อสักครู่นี้มีปัญหานิดนึง
กีแอกีชู
เฮ้ยเรื่องดีๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณสกายด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีสกาย
2023ไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้พูด2022มาสอบผมรอดแล้ว
ออกมาเป็นสาวโอ้โห
ที่ผม
เดี๋ยวไอ้ขี้
มาช่วงต้นเพราะว่าผมได้ไปร่วมรายการหนึ่งที่เขาจะออกอากาศเร็วๆนี้ ซึ่งเป็น ของต่างชาตินะ บอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจบ Game and Game Show เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวจะบอกว่ารายการ
เดี๋ยว เพราะว่าเพื่อไม่ให้มันจะเสียเวลาแล้วกัน
อ่ะ โอเคครับอ่ะท่านผู้ชมครับนี่คือตึงถึง วงล้อชื่อนะครับผม วงล้อนะครับโดยจะมี
ผมรอชื่อ
BTV มิน
ไหน
TV นภพล TV VTV แล้วก็
ไม่มี
OMG มีไหมไม่มี
เกี่ยวกับประวัติเกี่ยวกับประวัติที่เกี่ยวกับวงการทีวีและเกมโชว์อย่างพี่โอเว่นแล้วก็คุณสกายในเรื่องเกมโชว์นะครับ
เอามา
อ้าวแต่
ขอแชร์หน้าจอหน่อย ไอโฟนออกไปเมื่อกี้เดี๋ยวขอแชร์
ตอนนี้ iPhone ออกไปซะแล้ว
หน้าจอหน่อย
สักครู่ครับ สักครู่ มีกฎมีอยู่ว่าการเสนอประวัติ ทุกคน10 นาทีเท่านั้น
โอ้แล้วกูไม่ได้เตรียมเหี้ยอะไรมาเลย
10 นาที
สามารถเอาทุกอย่างออกสามารถเอาทุกอย่างในหัวมาได้เลยครับผม
ใช่เดี๋ยว ผมก็เตรียมมาแต่ว่า10 นาทีผมก็เลยไม่บอกเรื่อง นอกจอ
นะฮะส่วน
เดี๋ยวบอกประวัติแล้วผม
คนที่มีชื่อช่องนะครับ ส่วนวงล้อที่เป็นชื่อช่อง คุณสามารถบอกได้แค่ประวัติช่องของตัวเองว่าเบียวมายังไงบ้างอย่างเดียวนะฮะอ่ะ มาเริ่มการจับฉลากครับคนแรกคือ
อีตูลู
เดี๋ยวแชร์หน้าจอด้วย
ใช่แล้ว
ไม่เห็น
เดี๋ยวผมบอกเองครับเดี๋ยวผมบอกเอง ทึนทึนทึน VTV ของ
จะเห็นทันที่อะไร
iPhone ครับ
เอาเลยครับ VTV มาเลยครับ
ใหม่ดิตอบใหม่ดิดิตูหลุดเนี่ย ค้าเลยเนี่ย
iPhone 10 นาทีกับช่อง VTV ช่อง 12 ว่าที่มาอะไร
เดี๋ยวก่อนนะ ผมฟังไม่ทันดิสมังคาร
iPhone น่ะเป็นช่องแรก iPhone น่ะเป็นช่องแรกที่จะได้พูดถึงประวัติช่องของตัวเองว่าที่มาเกิดจากอะไรบ้าง พร้อมหรือยัง
พอแล้วพอแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะ
3 2 1 10 นาทีครับ10นาทีนะ
พูดไหม
iPhone จับเวลา
ประวัติช่อง VTV 2 HD นะฮะซึ่ง เสียงที่อะไรวะอาใช่ไหม ซึ่งช่อง VTV นะฮะ ที่สร้างมานะฮะ ก็เป็นเพราะ ช่อง VTV จะเป็นช่องหลักฮะ แทนช่องเกมมิ่ง254ซึ่งเมื่อก่อนนะฮะ ช่อง VTV ฮะยังไม่มีเลยฮะ แต่มีช่องเกมมิ่ง254แล้วครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับผมนะฮะ ก็สายทำแค่เกม นะฮะ สายแค่เกม นะฮะแล้วก็ อะไรวะ แล้วก็ ทำช่างมัน ช่อง VTV นะฮะ ถือว่าเป็นช่องหลัก ที่ จะนำเสนอข่าวสาร เกมโชว์ วาไรตี้สาระ สารคดีและอื่นๆนะฮะ ซึ่งวันที่ผมสร้างช่องนะฮะ อันนี้ผมขอสมมุติแล้วกันนะฮะ สร้างช่องวันแรกฮะวันที่ 11 มิถุนายนฮะ ซึ่ง สร้างช่องวันนั้นวันแรกและเป็นสมมุติด้วยนะฮะ แต่ความจริงนะครับผมนะฮะได้ทำการเปลี่ยนชื่อช่องใน YouTube ช่องเก่าของผม ในเมื่อวันที่ ผมจำไม่ได้แล้วนะฮะแต่ผมจำได้แค่ปีฮะผมเปลี่ยนชื่อช่องปีที่แล้วฮะ เปลี่ยนปีที่แล้วนะฮะ พอหลังจากเปลี่ยนครับ ผมรู้สึกว่าอยากจะทำการ์ตูน ผมก็เลย สายดกกระดูกฮะ พอหลังจากสายแล้วก็ดู อ้าวช่องตูกระโดนไปซะก่อน ผมก็เลยสร้างช่องใหม่ฮะ ช่อง BTV 2 HD V2 ฮะ ถือว่าช่อง V2 นะคะ ถือว่า ผมก็ยังทำคลิปอยู่นะฮะ ทำคลิปไปเรื่อยๆ รู้สึกว่า ผมเบื่อแล้วฮะ ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อช่องเป็นช่อง L L L อะไรวะ L O จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะฮะ แต่ใส่ลงท้ายด้วย SD นะฮะ พอหลังจากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมารู้สึกว่ามีคนใช้ชื่ออันนี้ด้วย ผมก็เลยเปลี่ยนกลับฮะ พอหลังจากเปลี่ยนกลับนะครับ มันรู้สึกว่า มันก็ไม่เบื่อเหมือนเดิมอ่ะพอหลัง จาก3 เดือนนะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อช่อง V เลยฮะ เป็นชื่อช่อง V แล้วจากนั้นผมก็ลงคลิปตามปกติ จนถึงวันที่ผมหายตัวจากช่อง หลักไป ซึ่งช่อง VTV ที่ผม ไลฟ์มาเมื่อตอนเย็น อยู่อีกช่องหนึ่งฮะ เป็นช่อง VTV 2 HD ผมจิน ฮะ และเริ่ม นะคะมาต่อสาเหตุฮะ สาเหตุที่ผมกำเนิดช่องมานะเพราะ ว่า ช่องเกมผมมันเบื่อแล้วฮะ ช่องเกมเบื่อแล้วนะฮะ ผมก็เลย ทำเป็นช่องทีวีดีกว่านะคะ เป็นช่อง VTV 2 HD นะคะ โอ้โห ตอนแรกคิดว่าจะไม่อยากทำนะฮะ แค่นี้แหละฮะ ขอบคุณมากครับ
มีแค่นี้
เอ๊
ยังเหลือ 5 นาทีกับ 30 วินาที
ไม่เป็นไร
รีเซ็ตเลย
เขาน่าจะมีแค่นี้
ลาก่อน BTV อ้าวทำไมยังอยู่ อ๋อไม่ได้อยู่แล้วนี่
วี ทำไมฟันเหมือน BT
ล่าสุดจะมีการควบคุมสถานการณ์นะครับทำให้ เวลา ครึ่ง เราจะเข้าสารคดีเฉลิมพระเกียรตินะ ถ้าเป็นรายการคือถ้ารายการปกติ
อ้าว ขออนุญาตนะครับ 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 คนต่อไปคือผมเองฮะ
เหรอ
อ่ะ
แล้วคนต่อไปอะครับ
อ้าว ส่วนพี่โอเว่นก็ออกไปแล้ว ตัดเลยครับ
มาแล้วคนต่อไปตอนจากบอลอะคือใคร
ยัง จับคนเดียวก่อน
มา
คือผม ขออนุญาตนะครับคือผมขอลบช่วงนี้ออกไปเลยได้ไหมครับเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยว2 ทุ่มเพราะว่าเดี๋ยว สองทุ่มครึ่งจะมี จะงดรายการตามปกติรวมไปถึงรายการนี้ด้วย เพราะฉะนั้น
แต่ว่า
เดี๋ยวพักสักครู่ก่อน
เกมเกมโชว์เขาขออนุญาต
ทำไม
ถ่ายแค่ทางออนไลน์ก็พอ
เอ้ยเดี๋ยว
เกชู
ไม่งดไปเลย
ได้เกชู
ใช่เหรอ เอ้า เนี่ย
ความ ความ ความจริงเราอาจจะทำรายการพิเศษต่อไปได้ไงแต่
มินเขา
ทีนี้
มิน ขออนุญาต
แต่
จับขออนุญาตนะไอช่วงที่ควบคุมสถานการณ์นี่เราจะขออนุญาตเอา มาออกที่ออนไลน์
นี้
โอเค
แต่ทีนี้ทางออนไลน์เดี๋ยวจะมีกลุ่มพวก107มาทำลายได้ เพราะฉะนั้นพักสักครู่ก่อนเจอกันกับบูมศิลาวุฒิเทปหน้าครับ
ก็กู เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ โอเคยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเกมเกมโชว์2023นะเสียงอะไรขอความกรุณา มันมีเสียงรบกวนฮะเมื่อกี้
อย่ารบกวนจากนวทวยนะครับ
อะไร โทษ
ไม่ใช่นวพลไม่ใช่ของนวพล
เอา
ขอน้องนวพล ไม่ใช่
ของใครอ่ะ
ใครพูดใครพูด เดี๋ยวโดนดิดอก
ของไอ้นี่ครับของนี่
ขอไม่ได้หันตาหรอก
ตามนั้น
เฮ้ย
ฮะ
กรุณาปิดด้วยเอามาพร้อมยัง
ยังไม่พร้อม
ยัง
ยังไม่พร้อม
รีบเริ่มกันหน่อยนะ รีบเริ่มกันหน่อยนะ
โอเคอ่ะทุกคนครับ
เฮ้ย
ที่
มันแฮก
เห็นอยู่ตรงนี้มันคือใคร
มันคือบูมศิลาวุธไม่ใช่ระเบิดเถิดเทิง
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ข้าวมันไก่
ที่เห็นตัวนี้ก็คือแม่มันโดนแฮก
มันคือระเบิดมันคือบูมศิลาวุธ
มันไม่โดนหรอกไอ้ฟง
มัน อีกแล้วเหรอ
โฟนแมงเดี๋ยวโดน
แมปตรงนี้มันเป็นข้าวมันไก่อร่อยดีกีพลังสุดท้ายก็ไม่ได้กิน
ข้างบนเป็นข้าวมันไก่จริงๆข้างบนเขาเป็นข้าวมันไก่โอเคมาเริ่มไหม
เริ่มเลย
เริ่มเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวมันจะแฮกไวนะฮะอ่ะ3
เดี๋ยวมันจะช้า
2 1 ดึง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 
เอ คนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบูมศิลา
บูมศิลา
บูมศิลาช่วงเก
ช่วงวันระเบิด
ช่วงวันนี้
กติกาเดี๋ยวผมขอนะก่อนนะ
วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยคุณมินิสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะผมขอนับก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7วันนี้มีคนเกินนะมีคนเกิน
วันนี้มีคนเกินด้วยวันนี้แขกรับเชิญของเราคือคุณมินิ
อีกคนนึงก็จะไม่ถูกเลือดนะฮะ
ส่วนสกาย ครับส่วนสกายคนนี้ครับเขาเป็นส่วนสกายครับเขาเป็นนักแสดงนะครับผม
เป็นลูกคลื่น
วันนี้แขกรับเชิญของเราครับคุณมินิครับสวัสดีครับ
คุณมินิสวัสดีหลายรอบนะครับ
ไม่เป็นไรครับใช้อันนี้ก็ได้ครับใช้พิมพ์ก็ได้นะฮะเอามา
ใช้หมาก็ได้ฮะใช้สุปาก็ได้ สุปามันกาฮะ
ครับกติกาในรอบเราเปิดครับ
มีโฮมแผนป้ายแล้ววันนี้มี7คนวันนี้
มีโฮมแผ่นป้ายครับก็จะมีลูกระเบิดนะใครได้มากที่สุดอาจจะมีแนวโน้มโดนแน่ๆครับ
แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง
นะแป๊บนะ มีคนเกิน7คนเด็กวันนี้ ฉะนั้นมีคนนึงที่จะไม่ได้ นะ
ใช่อย่าเดี๋ยวพูดเปี้ยงมากนะฮะเอามาเดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยครับนี่ มีป้ายหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5และหมายเลข6แต่วันนี้มี7คน
มีคนนึงจะไม่ได้ฮะไม่รู้ใคร
ไม่ได้นะ
มารู้กันนะเดี๋ยวผมเลือกเองนะเดี๋ยวผมเลือกเอง
เดี๋ยวให้ใครเลือกก่อนดีให้ใครเลือกก่อน
โอ้ย
ขออนุญาตนะขออนุญาตคัดก่อน
อะไร
ให้แขกรับเชิญเลือกทั้งเกมไปเลย
โอเคแขกรับเชิญ
โอเค3 2 1
พร้อม แขกรับเชิญนะครับเดี๋ยวจะมาเลือกให้แขกรับเชิญเลือกเลยนะครับเลือกเลยนะครับว่าจะให้ ว่าหมายว่าเป็นป้ายโอเคครับหมายเลข4หมายเลข4ให้ใครครับ
พิมพ์ตอบก็หน่อยว่าให้ใคร
มินิหมายเลข4ให้ใครครับ หมายเลข4ให้ใครมี ให้ใครนะครับ
ให้ iPhone ครับ
ไอ้ เอ้ยร้องอีกแล้วนะร้องอีกแล้ว
ล้อ
ไอ้พง
ไอ้ที่
เอาเป็นเปิดก่อนเราเป็นหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้ยต่อไปครับหมายเลขต่อไปครับเลือกหมายเลขไหนและให้ใครดีครับ
หมายเลขต่อไป
หมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งให้บอล
หมายเลข1ให้ BTV 11
ไปไร ไปไรครับหนึ่งสองอ้าวสองลูก
2 BTV 11 2ครับ
สองลูก นะฮะ อ้าวมีแนวโน้มแล้วสิมีแนวโน้มแล้วสิแต่ไม่รู้ว่าจะไม่รู้วันนี้ใครจะโดนมากนะฮะอ้าว ต่อไปครับเรื่องไหนดีเหลือสี่แผ่นป้าย
6นวพลครับ
ให้ผมนะฮะมา มาดูดิโอ้ยหนึ่ง
ได้ 1ครับทายผลโคตรไวเลย
โอ้สวยสวย สวยนะฮะสวยสุดๆตอนนี้เหลือ3แผ่นป้ายครับ2 3 5มีนี่เรื่องอะไรดี
2 3 5มินิเลือกใคร
ให้บูวิลลี่ครับ2ให้บูวิลลี่เป็นอะไร
ให้ปูบิสลี่เฮ้ยทำไมอ่ะ
กิโลป้ายกิโลกิโล กิโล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  หนึ่งโลก
1 ลู ก
คราวนี้เหลือ2แผ่นป้ายแล้วเอาอันไหนดีครับให้ใครดี
ให้ใครดีครับหมายเลข
5ครับ 5
5ให้ใคร
เดี๋ยว ไปเลข 5เอาไปแล้วเอาไปแล้วป้าอย่า
บังอ่ะ 5 ให้
คัดคัดก่อน
บัง ให้ส
สกาย
คัดคัด
กาย
5ให้สกาย
โอเค
ไอ้สกายเอาไอโฟนอันนี้ไอโฟนอย่าบัง ผมอ่านไม่ออกอีกเนี่ย เอาไปไล่ป้าย1 2 3สกาย1โลก เอาละครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ หมายเลข3เนาะ
เหลือ3เพราะฉะนั้น3ก็ต้องเลือกแล้วว่าจะให้ตัวเองหรือให้เนสมิธ
ใช่ให้ตัวเองหรือให้เนสมิธครับ ให้เนสมิธเอาเลยครับ
ให้เนสมิธ
เอามาเป็นเนสมิธจะถือเป็น
เป็น1
1ลูกเอาละครับมา
เย้
เดี๋ยวผมสรุปเองนะเดี๋ยวผมสรุปเองนะวันนี้
ขอเชิญทุกคนยืนตรงนี้
สรุปวันนี้
เดี๋ยวขอเชิญทุกคนเดี๋ยวก่อนขอเชิญทุกคนมายืนตรงนี้ครับไอโฟนสรุปได้เลยครับ
สรุปวันนี้นะครับ
แกเข้ามาทำไมอ่ะ
วันนี้ ไอ้ที่ คัดคัด
แกเข้ามาทำไม
โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เลยเนื่องจากมีปัญหาครับขอขอบคุณสำหรับทุกท่านจากการติดตามรับชมสวัสดีครับ
ประชาสัมพันธ์เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ก่อน อยากเด่นอยาก
ประชาสัมพันธ์
เดี๋ยว ประชาสัมพันธ์ก่อนอยากเด่นอยากดังอยากปังอยากดังมาที่นี่
เนื่องจากมีปัญหานะครับ
Game and Game Show ครับผม
แล้วมาร่วมสร้างสรรค์กันด้วยกัน
ครับไว้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะพรุ่งนี้ว่างไหมภาคบ่าย ว่างไหมตอนบ่าย
ว่าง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 ไปแล้ว
ไม่แน่อาจจะว่างครับ
เดี๋ยวทำบุญศิลาวุธเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบุญศิลาวุธแทน
มาสวัสดีครับ บายบ๊ายบาย
ช่วงที่ห้า
อ่ะก็
เอ้ยฟังก่อนดิ
เฮ้ย
ไม่ฟังผมบอกในแชทแทนนะ
ฟังฟัง
เออช่างแม่งไม่ทำนะฮะไม่ทำ
เอ้า
เอาออกก่อนเลย
โอเค บายบายบอนออกเลยคนมีนี่ออกเลย
อ่ะงั้นขอขอบคุณครับ